มา เห็นอย่างใน TikTok อีกแล้ว อย่างหลาย เนี่ย ดูด้วย เนื้อสดๆ เลยนี่ เลือด
โอ้
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
ลองเถอะ
ไว้
เป็นยังไง มันจะคือยังไง TikTok เขาไหม
มันจะคือยังไง เขาว่าอร่อย น้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วยนี่ ดู คำแรก จั๊วะ อื้อหือ
ดีไหม เอายีคำดูจะคำ ผักแกล้มจ้ะ ผักแกล้ม
ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน
เอา เร็วเท่าไหน ถึงรอบเลยดิ
บุ้ย ไม่น่าไปดูเขาด้วย TikTok ติ๊กตึกอะไรนั่นน่ะ เบ้ย กว่าจะถ่ายคลิปกันแล้ว
เป็นไง
ดูเหลือให้ฉันซ้ำนี่
ไหน
จะไปพอกินอะไรหรอ
ซอยจุไอ้ตั้มไอ้เหี้ยเหลือเท่านี้นี่
หมดใจเลยนะ
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวฉันขอกินก็เดิม เดี๋ยวจะไม่ได้กินถ้าเขา
ไหนลองทำท่าชิมดู เสียงว่า เนี่ย ไอ้ตั้มมันว่าอร่อยแท้
ๆ นี่ก็เนี่ยเสียพันผ่าขี้ริ้วหน่อยนึง
อ่ะ
ลองชิมถ้าเขาก็ว่าอร่อยแท้
อื้อหือ
มาดู
โอ้โห